สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่nanaพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวง่ายๆกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนู ผัดพริกแกงหน่อไม้ ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ แน่นอนค่ะก็ต้องมีหน่อไม้นะคะ วันนี้พี่nanaผัดประมาณ1จานนะคะ ประมาณ 200-300 กรัมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณเอานะคะ เพื่อนๆกะเอาได้เลย แล้วก็ลูกชิ้นปลาประมาณ200 กรัมค่ะ พี่nanaผ่าเป็น ชิ้นๆแบบนี้นะคะ จะได้เข้าเครื่องแกงได้ง่ายๆเนาะ แน่นอนค่ะ ผัดพริกแกงก็ต้องมีพริกแกงนะคะ ความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ nanaใช้ประมาณ1ช้อนกว่าๆค่ะ ช้อนโต๊ะกว่าๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเพิ่มได้ลดได้นะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดรสชาติ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด เพิ่มสีสันด้วย อันนี้ใช้เป็น พริกแดงจินดานะคะ หั่นเป็น ชิ้นๆแบบนี้นะคะ เพิ่มสีสันค่ะ หรือเพื่อนๆไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะ ไปปรุงกันเลยจ้า ใช้ไฟกลางๆก่อนนะคะ กระทะนี้ร้อนไวมาก ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ nanaใส่ประมาณ1ช้อนกว่าๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน คั่วพริกแกงของเราให้หอมก่อนเลยค่ะ มีผัดกับน้ำมันนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมหยิบให้ดูมีน้ำไว้เติมนิดนึงค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนเลยนะคะ กระทะนี้ร้อนไวมากๆ เหมือนจะแห้งไปเนาะ nanaขอใส่น้ำมันเพิ่มนิดหน่อย พริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ nanaจะใส่น้ำลงไปนิดนึงด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวพริกแกงเขาจะ ไหม้ ใส่น้ำลงไปคั่วด้วยนิดนึง พริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ ใส่ลูกชิ้นลงไปเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ <coughs> กลิ่นพริกแกงหอมมากจริงๆค่ะ confirm ความหอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปได้เลยค่ะ ต้องระวังพริกแกงไหม้นิดนึง nanaขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ เอาหน่อไม้ลงได้เลยค่ะ เอาลูกชิ้นหลง ผัดให้หน่อไม้เข้ากับเครื่องแกงดีก่อนนะคะ เติมเครื่องปรุงได้เลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชา น้ำมันหอย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกว่าๆค่ะ น้ำปลา 1-2 ช้อน น้ำตาลตัดรสนิดหน่อย ประมาณ 1 ช้อนค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปเติมน้ำได้อีกค่ะ nana ว่ามันแห้งไปนิดนึง ให้มีความขลุกขลิกอีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะไม่มีน้ำคลุกข้าวค่ะ อย่างเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูนิดนึงค่ะว่าโอเคหรือยัง เพราะว่าพริกแกงเขาก็มีความ เค็มอยู่แล้วเนาะ นาใส่น้ำปลาไปแค่2ช้อน เดี๋ยวลองชิมดูรสชาติดูก่อนนะคะว่าต้องเติมอะไรเพิ่มไหม พอดีแล้วค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนี่เลย ใส่พริกแล้วก็ ใบมะกรูดลงไปเลย อย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ หอมฟุ้งมากๆ สีสันน่าแซ่บมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้ผัดพริกแกงใส่ลูกชิ้น สีสันน่าแซ่บไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ nana ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ